ตราชูคู่ชาวบ้าน โดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย ร่วมกับคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ตามปกติแล้วเราก็จะมาพบคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และผม นิติธรแก้วเกต รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ เนื้อหาของเราในสัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน ซึ่งนับได้ว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจ และกำลังจับตามองกันอย่างทั่วหน้า จะมองไปทางไหน จะเปิดสื่อช่องทางไหน ก็มักจะพบเรื่องนี้กันอยู่อย่างต่อเนื่องเลย ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะมาพูดถึงข้อมูลทั่วๆไปของการเลือกตั้งครั้งนี้ ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นที่ผ่านมามันมีอะไรบ้าง มันเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าถึงเรื่องราวทางกฎหมาย ที่เราจะมาให้ความรู้กันในวันนี้นะครับ แต่คุณผู้ฟังไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ เราจะพูดถึงข้อมูลโดยทั่วๆไป โดยไม่มีการแสดงความคิดเห็น หรือแนวคิดทัศนคติทางการเมืองอย่างแน่นอนครับ สามารถฟังได้อย่างผ่อนคลายครับผม จากที่ผ่านมานะครับ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น จัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ ซึ่งจากการรายงานของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ได้ออกมาชี้แจงต่อประชาชนว่า ในปีนี้นับได้ว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับ โดยในการเลือกตั้งครั้งนี้ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจากทั่วประเทศทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสอง ล้านคน และมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดจำนวน สามสิบเก้าล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ นับว่าเป็นจำนวนคนมาใช้สิทธิ์ที่เยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ฟัง โดยผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการที่ได้ประกาศโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น ได้สรุปว่าพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงเป็นอันดับที่หนึ่ง และได้ที่นั่งในสภามากที่สุดจากทุกพรรคในการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยได้ที่นั่งสสเขต หนึ่งร้อยสิบสอง ที่นั่ง และสสบัญชีรายชื่อ สามสิบเก้า ที่นั่ง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง จึงสมควรได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน ซึ่งเราก็น่าจะพอเห็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับการรวมพรรคการเมืองเพื่อการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคดังกล่าวแล้ว จากช่องทางสื่อต่างๆในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ในวันนี้ทางรายการจะไม่ได้มาพูดอธิบายหรือลงรายละเอียดกันตรงส่วนนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับ ผมคิดว่าจากสถานการณ์การเลือกตั้งที่ผ่านมานี้ คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะเกิดข้อสงสัย หรือมีคำถามกับกระบวนการเลือกตั้งต่างๆหลายประการอยู่นะครับ เช่น การเลือกตั้งคืออะไร ทำไมเราต้องไปเลือกตั้ง กระบวนการเป็นอย่างไร สสเขต หรือสสบัญชีรายชื่อต่างกันอย่างไร และที่สำคัญคือ ทำไมเราเลือกตั้งกันจบไปแล้ว ถึงยังไม่ได้นายกรัฐมนตรีเสียที เมื่อไหร่เราจะรู้ตัวผู้ที่รับตำแหน่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัน ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปตอบคำถามเหล่านี้ให้หายสงสัยกันนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่า ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสอง ประเทศไทยเรานั้นมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และในมาตราสามกำหนดว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย คืออำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการครับ แต่จำนวนประชากรไทยในปัจจุบันมีมากกว่า หกสิบหก ล้านคน ซึ่งเป็นข้อมูลจากกรมการปกครอง ดังนั้นในการบริหารประเทศจึงต้องมีตัวแทนของประชาชนเข้าไปทำหน้าที่ดังกล่าว ซึ่งก็คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ ด้วยเหตุนี้การเลือกตั้งจึงเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกเฟ้นผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยครับคุณผู้ฟัง ซึ่งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดให้สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกจำนวน ห้าร้อย คน โดยเป็นสมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สี่ร้อย คน และสมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อจำนวน หนึ่งร้อย คนครับคุณผู้ฟัง ซึ่งการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีและการแบ่งเขตการเลือกตั้งนั้น ให้ดำเนินการตามวิธีการที่กำหนดในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะจัดแบ่งเขตจากทุกจังหวัดทั่วประเทศให้ได้ สี่ร้อย เขตนะครับ เช่นในจังหวัดเชียงใหม่ของเรา มีเขตการเลือกตั้งที่ถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบ เขต ซึ่งหากสสคนใดในเขตนั้นๆ ได้รับคะแนนเสียงจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตนั้นมากที่สุด และมีคะแนนสูงกว่าคะแนนเสียงที่ไม่มีการเลือกผู้ใด ให้ก็ถือว่าได้รับเลือกตั้งในเขตนั้นๆ และก็จะได้รับที่นั่งเข้าไปนั่งในสภานั่นเองครับ โดยเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อนะครับ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดว่า พรรคการเมืองใดส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้ว ก็ให้มีสิทธิ์ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อได้พรรคละหนึ่งบัญชี โดยมีจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยรายชื่อ และจะต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากบุคคลผู้ถูกเสนอในบัญชีด้วยนะครับ โดยใครจะเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนี้ จะต้องไม่มีรายชื่อซ้ำกับพรรคการเมืองอื่น และซ้ำกับสสที่ลงสมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ สำหรับบัญชีรายชื่อ จะมีการเรียงลำดับตั้งแต่อันดับที่หนึ่งเรียงลงไปว่า ในลำดับที่เท่าไหร่จะมีรายชื่อของใครนะครับ โดยจะดำเนินการจัดส่งบัญชีรายชื่อ ไปให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก่อนจะปิดการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง จากนั้นเมื่อผลคะแนนเลือกตั้งออกมา และคำนวณออกมาว่าพรรคการเมืองนั้นได้ที่นั่งในบัญชีรายชื่อกี่ที่นั่ง สสที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ก็จะได้เข้าไปนั่งในสภา ตามลำดับของชื่อที่มีการปรากฏในบัญชีรายชื่อนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ตัวอย่างเช่น พรรคขอไข่ มีบัญชีรายชื่อที่ส่งให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง อยู่ดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง ในก ลำดับที่สอง ในข และลำดับที่สาม ในค เมื่อผลการเลือกตั้งและการคำนวณของคณะกรรมการเลือกตั้งออกมาว่า พรรคขอไข่ได้ที่นั่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมด สอง ที่นั่ง ในก และในข ซึ่งเป็นบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง และลำดับที่สองตามลำดับ ก็จะได้เข้าไปมีที่นั่งในสภา แต่ในค ที่อยู่ลำดับที่สาม ก็จะไม่ได้เข้าไปมีที่นั่งในสภานั่นเองครับคุณผู้ฟัง คำถามต่อมาที่ทุกท่านอาจจะยังสงสัยในเรื่องของสสแบบบัญชีรายชื่อ นั่นก็คือว่าแล้วคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น จะคำนวณจำนวนจำนวนที่นั่งของสสแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคได้อย่างไร มีวิธีการอย่างไร ในเมื่อถ้าเราดูจากคะแนนผลการเลือกตั้งนะครับ จะเห็นว่ามีคะแนนลงคะแนนในสสแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคสูงกันเป็นหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียว แล้วเราจะคิดให้เหลือที่นั่งหลักร้อยกันได้ยังไง คำตอบของเรื่องนั้นครับ อยู่ที่ว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง จะมีสูตรคำนวณจากจำนวนสัดส่วนคะแนนที่แต่ละพรรคได้รับนั่นเองครับ โดยเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ครับ ในประการแรก จะดำเนินการรวมผลคะแนนทั้งหมดที่ทุกพรรคการเมืองได้รับมาจากการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากทั้งประเทศ มาเป็นจำนวนรวมของผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในสสแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นจะมีนำการนำคะแนนทั้งหมด ไปหารด้วยจำนวนที่นั่งของสสแบบบัญชีรายชื่อในสภาทั้งหมด นั่นก็คือหนึ่งร้อยเสียง โดยผลลัพธ์ที่ได้ให้ถือเป็นคะแนนเฉลี่ยต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งคนครับ และจากนั้นจะนำคะแนนจากการลงคะแนนเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับมา หารด้วยคะแนนเฉลี่ยที่ผมได้กล่าวไปนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่นในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งมีผู้มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในสสบัญชีรายชื่อรวมทั้งหมดสามสิบล้านเสียง ก็จะนำจำนวนสามสิบล้านนี้ ไปหารด้วยหนึ่งร้อยที่เป็นจำนวนสสบัญชีรายชื่อทั้งหมดในสภา ก็จะได้ทั้งหมด สามแสน เสียงตรงนี้เองนะครับคือจำนวนคะแนนเฉลี่ยที่พรรคการเมืองหนึ่งจะต้องได้รับคะแนน สามแสน คะแนนต่อการมีสสบัญชีรายชื่อหนึ่งที่นั่งกล่าวคือ หากพรรคใดจะได้สสบัญชีรายชื่อหนึ่งที่นั่ง จะต้องได้คะแนนเสียงจากการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อเป็นจำนวน สามแสน คะแนนขึ้นไปถึงจะได้สสบัญชีรายชื่อหนึ่งที่นั่ง โดยหากพรรคขอไข่ได้คะแนนเสียงเลือกตั้งในสสบัญชีรายชื่ออยู่ที่สิบห้าล้านเสียง เมื่อนำไปหารต่อจำนวนคะแนนเฉลี่ย ที่ต้องได้รับต่อสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนนั่นคือ สามแสน ก็เท่ากับว่าพรรคขอไข่จะได้ที่นั่งในสภาไปทั้งหมดห้าสิบที่นั่งนั่นเองครับ ทั้งนี้ยังมีกรณีอื่นๆอีกเช่นหากจำนวนที่นั่งที่คำนวณออกมาเป็นจำนวนเศษส่วนหรือการได้จำนวนรวมไม่ครบหนึ่งร้อยที่นั่งแต่ผมจะไม่ขอพูดตรงส่วนนี้นะครับเพราะน่าจะเป็นกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากและอาจทำให้คุณผู้ฟังเกิดความสับสนได้ครับ ผมจึงขอพูดคร่าวๆเพียงเท่านี้นั่นเองครับ คุณผู้ฟังก็ได้ฟังในเรื่องของความสำคัญของการเลือกตั้งและความแตกต่างของสสบัญชีรายชื่อ กับสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งกันไปแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆเช่นคุณสมบัติของสสหรือเมื่อไรเราจะทราบนายกรัฐมนตรี มันมีกระบวนการใดบ้างเรื่องเหล่านี้ขอให้คุณผู้ฟังรอติดตามในช่วงถัดไปนะครับ สำหรับในเรื่องคุณสมบัติของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นมีการกำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบเจ็ด ดังนี้ครับ ประการแรกจะต้องมีสัญชาติไทยมาโดยการเกิดเท่านั้นครับ ประการต่อมาบุคคลนั้นจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นับถึงวันเลือกตั้ง ประการต่อมาบุคคลนั้นจะต้องเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เพียงพรรคเดียวเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนับถึงวันเลือกตั้ง เว้นแต่ในกรณีที่มีการเลือกตั้งทั่วไปเพราะเหตุยุบสภา ระยะเวลา เก้าสิบ วันนี้ให้ลดเหลือ สามสิบ วันครับ และบุคคลที่จะลงรับสมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า ห้า ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง หรือเคยศึกษาในสถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า ห้า ปีการศึกษาหรือเคยรับราชการหรือปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐหรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้งแล้วแต่กรณีเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า ห้า ปีครับ ส่วนลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่ห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบแปด ดังนี้ครับ คือบุคคลที่ติดยาเสพติดให้โทษ บุคคลล้มละลาย หรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต และเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชนใดๆ เป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง ได้แก่ ภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ก็ตาม วิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ เหล่านี้ครับคุณผู้ฟัง ลักษณะต้องห้ามประการต่อมา คือเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกระงับสิทธิในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราว หรือถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ต้องคำพิพากษาให้จำคุก หรือถูกคุมขังโดยหมายของศาล เคยได้รับโทษจำคุก โดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงสิบปีนับถึงวันเลือกตั้ง ยกเว้นความผิดลหุโทษ หรือความผิดที่ได้เกิดจากการกระทำโดยประมาทครับ เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ เพราะทุจริตต่อหน้าที่ หรือถือว่ากระทำการทุจริต หรือประพฤติมิชอบในวงราชการ เคยต้องคำพิพากษา หรือคำสั่งของศาลอันถึงที่สุด ให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน เพราะร่ำรวยผิดปกติ หรือเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก เพราะกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม หรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ หรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน กฎหมายว่าด้วยยาเสพติด กฎหมายว่าด้วยการพนัน กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในความผิดฐานฟอกเงิน ความผิดฐานกระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งครับ คุณผู้ฟัง นอกจากนี้ ยังห้ามบุคคลที่เป็นข้าราชการ ซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำนอกจากข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกวุฒิสภา หรือเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกภาพสิ้นสุดลงยังไม่เกินสองปี พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ หรือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ หรืออยู่ในระหว่างต้องห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รวมไปถึงผู้ที่เคยพ้นตำแหน่ง เพราะเหตุตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และมาตรา สองร้อยสามสิบห้า วรรคสาม เป็นไงกันบ้างครับ กับการทำความรู้จักกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากที่ผมได้อธิบายให้ฟัง คุณผู้ฟังน่าจะได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสไปพอสมควรแล้ว แต่ผมคิดว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่มันยังติดอยู่ในใจของคุณผู้ฟัง นั่นก็คือจบการเลือกตั้งไปหลายวันแล้ว เมื่อไหร่เราจะได้รู้จักกับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบกันเสียที ซึ่งผมจะพาคุณผู้ฟังไปทำความเข้าใจและไปหาคำตอบกันนะครับ หลังจากวันที่เราทำการเลือกตั้งทั่วไปกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งได้ เมื่อตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว มีเหตุอันสมควรเชื่อว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม และมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าของเขตเลือกตั้งทั้งหมด ซึ่งคณะกรรมการต้องตรวจสอบเบื้องต้นและประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว แต่ต้องไม่ช้าไปกว่า หกสิบ วัน นับแต่วันเลือกตั้งครับ สำหรับสสแบบบัญชีรายชื่อ ก็จะใช้หลักการเดียวกับสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ โดยเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ให้คณะกรรมการประกาศผลการเลือกตั้งว่าผู้สมัครผู้ใดเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อให้แล้วเสร็จไปโดยเร็ว แต่ต้องไม่ช้ากว่า หกสิบ วัน นับแต่วันที่เลือกตั้งครับ หลังจากที่เราทราบผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จะต้องมีการเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรก ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเราได้ตัวของผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาแล้ว ทางประธานรัฐสภาจะทำการนัดประชุมรัฐสภา เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับ และหลังจากนั้นจะมีการจัดตั้งรัฐบาล และมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีกันครับคุณผู้ฟัง ในการลงคะแนนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในการประชุมดังกล่าวนั้น ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง กำหนดไว้ว่า ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา และผู้ที่จะได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา จึงจะทำให้สมาชิกวุฒิสภาจำเป็นต้องออกเสียงลงคะแนนเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยครับคุณผู้ฟัง ซึ่งเมื่อรวมสมาชิกของทั้งสองสภา คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ห้าร้อย คน และสมาชิกสภาวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน ก็จะได้จำนวนรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบ คนครับ ดังนั้นแล้ว บุคคลที่จะได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี จะต้องได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งสองสภารวมกัน คือต้องได้จำนวนคะแนนเสียงอย่างน้อย สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงนั่นเองครับคุณผู้ฟัง และตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จะต้องเป็นผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองนั้นได้แจ้งไว้ เฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร นั่นก็หมายถึงพรรคการเมืองที่มีที่นั่งสสไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คนด้วยนะครับ ซึ่งจะมีสิทธิ์เสนอชื่อ ตามที่พรรคการเมืองได้แจ้งไว้สำหรับการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ เอาละครับ ในวันนี้คุณผู้ฟังทุกคนคงได้ทราบกันถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง ว่าทำไมเราจึงต้องไปเลือกตั้งด้วย หรือการทำความความขออภัยครับ หรือการทำความเข้าใจถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และแบบบัญชีรายชื่อ ว่าคืออะไร มีความแตกต่างกันอย่างไร รวมไปถึงคุณสมบัติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่า จะต้องมีอะไรบ้าง และยังมีในเรื่องของขั้นตอนกระบวนการในการเลือกนายกรัฐมนตรีอีกด้วย ส่งผลให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้เข้าใจกระบวนการการเลือกตั้งมากขึ้นครับผม ซึ่งผมหวังว่าเนื้อหาตรงส่วนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังทุกท่านได้อย่างดีเลยนะครับ สำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้านนะครับ และขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ รวมทั้งขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สาลินีผู้รุ่งเรืองผล หัวหน้าโครงการด้วยนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางกฎหมาย ที่มีความน่าสนใจของทางรายการของเราได้ จากช่องทางเพจ Facebook หรือรับฟังรายการย้อนหลังได้ทางช่องทาง YouTube โดยการค้นหาด้วยการพิมพ์ ชื่อรายการตราชูคู่ชาวบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม นิติธรแก้วเกต ผู้ดำเนินรายการ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ใหม่ ในวันอาทิตย์สิ้นเดือนมิถุนายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ